ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับผมนะอยู่กับ Evade เช่นเคยครับก็วันนี้เนี่ยจะมาบอกกับทุกๆคนว่า Evade จะทำการอัปเดตใหม่นะแต่ทุกๆคนมันไม่ใช่อีเวนต์นะครับแล้วก็ ไม่ใช่ map ใหม่นะครับผมแต่เป็น Utility ใหม่Utility คืออะไรครับ Utility คืออุปกรณ์ในการใช้อุปกรณ์เพื่อสร้างความสะดวกของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นกำแพง jump pad หรือว่าปืนสลิงอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมลุงเดาๆไว้ว่านะครับจะคล้ายๆกับประตู portal เลยนะครับผมเป็นเหมือนแบบว่า ยิงจุดนี้ไปอยู่จุดนู้นนะครับผมสามารถ warp ไปนู่นได้เลยนะครับผมนี่คือโคตรจะเจ๋งมากๆแล้วส่วนรูปที่หลุดมานะครับผมนะก็จะเป็นอุปกรณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมนะจะเป็นปืนนะครับแบบนี้นะครับซึ่ง มันสามารถยิงนะครับผมยิงเปิดประตูได้แล้วก็ warp ไปที่ได้นะครับและสิ่งที่มันยืนยันนะครับผมนะก็ทางตัวเกมเนี่ยได้ประกาศอัปเดตแล้วนะฮะ นี่เลยลงมาข้างล่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับทุกๆคน ที่อัปเดตใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้New Utility นะครับ and more ซึ่งนอกจากจะมีอุปกรณ์ใหม่แล้วเนี่ยนะครับผมและก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับที่ รอเซอร์ไพรส์ให้เราได้รับชมกันนะครับจะอัปเดตนะครับผมในวันที่ 10 นะครับผมเดือนนี้นะครับในเวลา 7 โมงเช้านะครับผมยาวไปจนถึงนะครับวันที่ 24 เดือนมีนานี้นะครับประมาณนี้มีเวลาให้ 14 วันนะครับได้โอ้โหแบบให้เวลาเยอะมากทุกคนนะครับส่วนรายละเอียดนะครับผมเห็นได้เพิ่มนะครับผมเพิ่มในส่วนของปืน Portal นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นระเบิด smoke ด้วยนะครับนี่มีระเบิด smoke ด้วย แล้วก็มีระเบิดชุบด้วยนะอุ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะทุกคนเราไม่ต้องชุบเองด้วยนะฮะมีระเบิดชุบด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึง Beacher หรอ Beacher to add พอแปลมาแล้วเนี่ยนะครับผม Google ได้แปลไว้ว่านะครับแล้วก็ Beacher เพื่อช่วยคุณเอาชีวิตรอดนะครับไอ้ Beacher นี่น่าจะเหมือนเป็นชื่อตัวละครหรือเป็นชื่อไอเทมอะไรสักอย่างนะทุกคน ในส่วนของอันนี้คือ Pay on Revamped for Smaller เหมือนจะทำการ เพิ่ม map หรือเปล่าเนี่ยในส่วนของ Elysium Library นะครับอันนี้คือน่าจะเรื่องของ map นะครับอันนี้เรื่องของการปรับปรุง map อะไรประมาณนี้ทุกๆคน และสุดท้ายนะครับผมนะก็เขาบอกว่าอาจจะมีมากไปกว่านั้นนะครับผมนะนอกเหนือจากที่ว่ามานี้นะครับผมทุกๆคนหลักๆเลยสรุปให้ฟังนะครับผมก็เพิ่มในส่วน utility ใหม่แล้วก็พวกแบบลูกเล่นใหม่พวกระเบิด smoke ระเบิดชุบนะครับแล้วก็ Beacher นะครับผมนะในส่วนของ Beacher แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยครับผมจะทำการ remodel remap ใหม่นะครับผมในส่วนของ Elysium Library เนี่ยนะครับผมนะ ประมาณนี้ทุกๆคนนะครับ ก็คอยติดตามรับชมเลยนะครับผมนะในวันที่ 10 นะครับผมนะเดือนมีนานี้นะครับ เวลา 7 โมงเช้านะครับผมทุกคน นะลุงก็ขออนุญาตกดติ๊กเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่ใกล้ถึงเวลาอัปเดตนะครับผมจะได้ช่วยแจ้งเตือนด้วยนะทุกๆคนโอเคครับผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับ ประกาศอัปเดตใหม่นี้นะครับผมนะก็ทุกๆคนชื่นชอบหรือเปล่านะครับผมสำหรับอุปกรณ์ใหม่นะครับเรามาเม้นบอกได้นะครับผมทุกๆคนนะครับนะว่าแบบเอ้ยมันควรเอามาหรือเปล่านะครับหรือว่า มันดีนะครับผมที่มันได้เอามานะครับผมลองมาเม้นบอกกันได้นะครับทุกๆคนถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อลุงด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลุงขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมาดูกันว่าคลิปหน้าจะมีอะไรนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไว้เจอกันครับผมนะทุกคน